ผมสวัสดีครับก็วันนี้มารีวิว ให้ตามคำขอ FC ขอมาจัดให้เลยนะครับอยากให้ผมรีวิววิบาก รถที่ร้านนะครับขับเองนะครับ จัดให้หลายคนขอมา เดี๋ยววันนี้ก็ผมมารีวิวรถผมเองนะคันนี้ ถามว่าขายไหมถ้ามีคนซื้อผมก็ขายนะครับ ผมจะรีวิวรายละเอียดให้นะครับคร่าวๆว่าคันนี้ผมใช้รุ่นไหนอยู่หรือว่า Honda เป็นยังไงผมใช้มาหลายรุ่นมากนะครับก็ตัวนี้ก็คือผมเพิ่งได้มาเลยเพิ่งไปวิ่งมาสนามแรก สนามที่อำนาจเจริญนะครับสนามล่าสุดเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda CRF 250R นะครับปี 2016 นะครับ 2016 17 ถ้า 18 จะเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ คันนี้เป็นของค่าย Honda นะครับก็รายละเอียดของแต่งนะคันนี้มันจะเป็นออกเดิมๆนะครับคันนี้ เป็นรถ standard โรงงานนะครับ ท่อยังเป็นท่อเดิมครับท่อคู่ limited ของปี 16 17 ก็เป็นท่อคู่นะครับโช้คหน้าก็ยังเป็นของโชว่าอยู่ตัวนี้ใช้โชว่า ซึ่งจะปรับ ซับปรับสปริงข้างหนึ่งลมข้างหนึ่งนะตัวนี้นะครับแล้วก็คันนี้ มีที่แถมมาก็คือเป็นปรับโหมดได้มี3 section ให้เลือกนะครับก็คือโหมด standard หรือว่า standard ก็คือวิ่งทั่วไปนะครับโหมด 2 ก็คือเป็นโหมดที่วิ่งแรงขึ้นมาหน่อย ถ้า 3 นี่ก็คือโหมดสปอร์ตนะครับก็คือโหมดแข่งเลยนะครับ รุ่นใหม่ขึ้นมาก็คือจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ให้ปรับโหมด คันนี้มี3โหมดด้วยกันซึ่งผมเองก็ยังขี่ไม่กล้าขี่โหมด3เท่าไหร่เพราะยังไม่เข้ามือ เพราะว่าขี่ส่วนมากผมจะใช้ RMZ ที่ผมเพิ่งขายไปแต่ผมคันนั้นผมไม่ได้มารีวิวให้ฟังนะครับ คันนี้ผมก็เลยได้โอกาสมาก็เลยมารีวิวจัดให้ตามขอซึ่งคันนี้รถผมได้มาเนี่ย สภาพคือใช้งานน้อยมากเจ้าของเป็นทหารนะครับตัววัดเกต ผมเอามาประมาณ33ชั่วโมงคือรถคันนี้ใช้งานไปแค่33ชั่วโมงผมไปขี่มาชั่วโมงหนึ่ง เครื่องยังสดๆน็อตเดิมโรงงานไม่ล้มไม่มีกระแทกอะไรยางหน้าหลังดอกเต็มโซ่สเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่เป็น49แล้วก็ไล่สเตอร์หน้ามาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ผม ใช้เองนะครับแรงผู้ถามว่าแรงไหมผมก็บอกว่าถ้าเราปรับไปที่โหมดสปอร์ตมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทั่วไปถ้าเกิดมืออาชีพเขาขี่ก็จะขี่ที่โหมดสปอร์ต ถ้าอย่างผมมันมือสมัครเล่นก็อาจจะโหมด2โหมด1นี้ครับผมประมาณนี้คันนี้ของแต่งก็ มีมือเบรกมือคลัตช์นะครับผม เป็นของ CRF เลยตรงรุ่นแล้วก็ตัวปรับระดับคลัตช์แล้วก็มีตัวล็อก ตัวนี้ล็อกกันออกตัวนะครับกันยกล้อนะครับ ก็ประมาณนี้ ของแต่ง ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ช่วยได้เยอะเวลารถล้มนะครับป้องกันการหม้อน้ำแตกนะครับคันนี้เป็น 2016 เอกสารศูนย์บิ๊กวิงออกบิ๊กวิงมา 270,000 นะครับคันนี้ออกเงินสดนะครับ ซึ่ง ถ้าผมขายนะครับหลายๆคนถามว่าจะขายไหมผมถามเลยคันนี้ผมจะเปิดอยู่ที่ 135,000 แค่นี้พอ เพราะปี 16 เขาขายกันอยู่ 150,000 160,000 ผมขายแค่ 135,000 พอนะครับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คือผมถ้ามีคนซื้อผมก็ขายคันนี้ก็คือเก็บไว้ใช้นะครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ขายวิบากก็เลยมารีวิว รถให้ยังไงถามว่าต่างจากค่ายอื่นไหม ผมถ้าเทียบกับยามาฮ่าผมก็ยังมองว่ายามาฮ่ายังโอเคกว่านะครับ การขับขี่ยามาฮ่าก็ยังดีกว่า ส่วน Honda ก็ดีอย่างเสียอย่างแล้วแต่คนชอบ ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าใครสนใจผมขายอยู่ที่ 135,000 ก็มาสอบถามได้เดี๋ยวเอารองเท้ามาดิเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังดีกว่า คันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับยังไม่สตาร์ทมือนะครับปี 16 17 จะเป็นนี่ได้แล้วรองเท้าแล้ว เดี๋ยวผมลองยันดูก่อนนะขาผมไม่ค่อยดีนะ เผื่อหลายคนอยากฟังเสียงนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ รอบจัดนะครับแรงแน่นอนท่อคู่ โอเค ประมาณนี้นะครับเสียงเครื่องแน่น ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะราคานี้แล้วรถชั่วโมงน้อยมากก็ประมาณนี้คันนี้ ฝากติดตามช่องหน่วยสปีดไบค์ด้วยคันนี้ผมจะรีวิววิบากให้มี2คัน